ในประเทศไทยมีปัญหาสังคมอยู่มากมาย และเรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องที่ฉันเจอมากับตัวเองและเพื่อนของฉัน ปัญหาคนจนโดนเหยียด โดนหาเรื่อง ปัญหาวัยรุ่นใจแตกสุดท้ายก็ท้อง ปัญหาครูไม่เข้าใจนักเรียน ต่อให้จะมีเหตุผลมากมายแค่ไหนก็ตาม ปัญหาวัยรุ่นตบกันเพื่อแย่งผู้ชาย สุดท้ายนี้เราควรช่วยกันคิดวิธีแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้หมดไปจากประเทศ เพราะปัญหาพวกนี้ต่างก็มีผลกระทบที่รุนแรงทั้งนั้น <sighs>
โอ๊ย อิหยังอ่ะ
นี่ไงบอกว่ามึงหันแหม่ ใส่ มึงเห็นป่ะน่ะเห็นมันหยามมันบ่ จอด ลงไปไหมยิง กินข้าวกับหยังเหรอ
เออ ตะวันมึงเห็นนี่บ่
ว่า
คนจนบ่มีรถขับ มันเป็นจั่งใด อ้ายเฝ้าไปเถอะ เดี๋ยว อย่าให้กูฮู้เด้อ มึงหนูกับแบงค์ บ่ซั่นกูบ่เอามึงไว้แท้
เขาบ่ยุ่งกับคนของโตดอก เขาเจียมโตอยู่
ดี ดีที่หัวอย่างสูงอย่างต่ำ จำเอาไว้ สิฟ้าวไปละติ ก็ขอตัว
มึงพรุ่งเนี้ย ไปร้านเดิมปะ กูชอบผู้ชายโต๊ะนั้นมากเลยอะหล่อมาก งานดีเลยกูบอก เฮ้ยมึงเป็นไร เฮ้ยมึง อย่าร้องดิ โอ้ ว่าว่ากูท้องอ่ะ ยังไงดีวะเฮ้ย ลูกก้นลูกก้น อยู่นี่ไม่ปลอดภัยไปก่อน
สวัสดีค่ะลูกอ่าสวัสดีค่ะพี่มนดา ทำไมหนูขาดเรียนบ่อยจังล่ะลูก
หนูไม่สบาย
หนูเป็นอะไรคะ
เป็นโรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้า เอ๊ะ โรคซึมเศร้าหนูมีปัญหาอะไรในใจหรือเปล่า หนูปรึกษาครูได้ลูก หนูมันดูตามรายชื่อแล้วหนูขาดเรียนบ่อยมากแทบจะไม่มีเวลาสอบเลยนะลูก หนูลองเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่ามีปัญหาอะไรลูก ได้ไหม ลองเปิดใจดูลูกลอง ลองดูเนาะเพราะว่าใจจริงไม่อยากจะให้ขาดอยู่แล้วเนาะเพราะหนึ่งต้องห่วงอนาคตตัวเองนะคะ นะคะ ได้ไหมลูกสัญญาไหม ค่ะนี่หมายถึงยังไง ค่ะนี่หมายถึงยังไง สัญญานะ มั่นใจนะ เออชัวร์นะเออเอาแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญหนูจะเรียกเพื่อนมาคุยด้วยเนาะว่าหนูอ่ะเออเป็นยังไงกับเพื่อนอ่ะเนาะแล้วเพื่อนเขาจะนั่นไหมเนาะเพราะอย่างน้อยหนูก็เป็นคนที่เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเนาะลูกเนาะเข้าใจเนาะลูกเนาะเออเดี๋ยวไปคุยกับหัวหน้าห้องเนาะโอเคอ่ะไปลูกไปจ้ะ
มึงเดี๋ยวแป๊บนึงกูมีเรื่องจะคุยด้วย ขึ้นไปก่อนมานี่ มึง มึงมาสอบวิชาด้วยกัน วิชาคณิตแล้วก็วิชาวิทย์ด้วย เออนั่นแหละก็อาจารย์ฝากกูมาบอก
มึงมายุ่งกับคนของกูเห็นหยังวะแล้วเสอะอะไรวะ กูบอกมึงแหละมันบอกอย่ามายุ่งกับคนของกู
พาเพื่อนเธอกลับไป
และสุดท้ายชีวิตของวัยรุ่นก็มีแค่นี้